อย่างนี้ครับ ถ้าพูดถึงเมพรีมายา ชื่อจริงของเมก็คือพัชรีตันติวิทย์ชื่อเล่นคือเมนะครับ ปัจจุบันเธออายุ 28 ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เธอโด่งดังและเป็นที่รู้จักในวงการสื่อ เธอให้สัมภาษณ์เยอะมากนะครับ นิตยสารเอ่ย รายการดัง ๆ เอ่ย ทุกครั้งก็จะบอกว่าครอบครัวเธอเนี่ยพื้นฐานไม่รวยเลย เรียนโรงเรียนวัด บ้านก็ทุรกันดาร แต่เธอใจสู้ เธอทำงาน จนวันนี้ เธอมีเป็นหมื่นล้าน ช่วงที่เรียนอยู่ปี 3เนี่ยเธอเริ่มทำธุรกิจแรกก็คือขายน้ำอะโวคาโด แล้วก็ทำสบู่แบรนด์ของตัวเอง ตอนนั้นเริ่มสร้างแบรนด์มายาขึ้นมาละ แล้วก็เริ่มเข้าสู่ธุรกิจอาหารเสริมกลายเป็นแบรนด์พรีมายานั่นเอง เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับพรีมายาเนี่ยมีทั้งอาหารเสริมนะครับ มีทั้งคลินิกเสริมความงาม มีทั้งร้านทำเล็บ เจ้าตัวเนี่ยถ่ายคลิปออกมาอย่างเงี้ยเยอะเลย ก็จะมีคลิปที่ร่วมกับสามีก็คือคุณแซค คลิปซื้อเพนท์เฮาส์คลิปช้อปปิ้งอ่ะไหนลองดูคลิปซื้อเพนท์เฮาส์หน่อยสิ
จริงค่ะเพนท์เฮาส์นี้นะคะ ก็โอนเป็นชื่อเมย์เรียบร้อยแล้ว วิวกรุงเทพที่ไม่ซ้ำใครนะคะ มองไปสุดลูกหูลูกตาก็เป็นวิวเมืองแบบนี้ เมย์ซื้อห้องนี้มาแบบ bare shell นะคะ ทุกคนก็จะมาเป็นแบบปูนเปลือยๆเลยค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการ
คือจริงๆต้นคลิปเนี่ยเอาเงินสดมาให้ดูด้วยตูน
ออกแบบในการเขียนแบบแล้วก็ในการ
ซื้อ
ค่ะ
ก่อสร้างแต่ปีนี้เสร็จแน่นอนค่ะทุกคน
เงินสดนะ มาจากน้ำพักน้ำแรงของเมย์เองอ่ะ
เห็นไหมคะคือ
เนี่ยฮะแล้วก็เอาลักษณะการตกแต่งคอนโดมาให้ดูด้วย
แบบของเราเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก แค่บันไดทางบ้านก็บอกเลยว่าสวยไม่ซ้ำใครแล้วค่ะเพนท์เฮาส์หลังนี้นะคะ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่า มันมีลักษณะที่เชื่อมโยงคือ
ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตของเมย์มากๆเอาเป็นว่า
เนื่องจากคลินิก ที่เจ้าตัวมักจะไปถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมันจะเป็นคลินิกที่อยู่ที่สาขาทองหล่อ มีดาราชื่อดังมีเซเลบเข้าไปร่วมหุ้นในการเปิดคลินิกอยู่ด้วย แล้วก็จะมีชื่อของนักร้องสาวลูกทุ่งคนหนึ่ง
ตูนจำได้ตูนจำได้ละวันนั้นตูนเห็นภาพข่าวนี้อยู่ด้วย
ดังมาก ทีนี้ตอนนี้กำลังเชื่อมโยงแล้วอ้าวมีดาราไปเป็นหุ้นส่วนแหมภาพ
ภาพชัดเลย
ก็เลยเห็นหมดเลยว่าใครยังไงอ้าวเดี๋ยวรอเขาชี้แจง และนอกจากนี้คนกำลังเชื่อมโยงกันว่าเส้นทางการเงินจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับ Forex 3D หรือว่า DSI กำลังทำประเด็นนี้อยู่หรือเปล่ามันไปถึงขั้นนั้นแล้วอะ
นะคะเตรียมทำหน้าเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้มองไปแบบนั้นค่ะ
เรียกได้ว่าวันรวมตัวหุ้นส่วนวันรวมตัวดาว TikTok ก็ว่าได้ค่ะทุกคน
เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อช่วงต้นปีเพิ่งจะพาคนในเครือข่าย 60 คนไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
หนุ่มๆก็ไม่น้อยหน้านะคะเตรียมทำหน้าเหมือนกันค่ะ
แล้วใช้ชีวิตแบบหรูอลังการถ่ายคลิปโชว์อีก
เรียกได้ว่าวันรวมตัวเมเจอดาราสาวแวะเข้ามาทำหน้าเหมือนกันค่ะ
เอาล่ะ เรื่องของคุณเมย์เอาเท่านี้ก่อนถ้าเจ้าตัวจะชี้แจงเนี่ยเราก็ยินดีให้ชี้แจงนะฮะ
ค่ะ
พี่ใบเตยคนสวยของเรานี่เองนะคะทุกคนซึ่งพี่ใบเตยเนี่ยเป็นหุ้นส่วนของอิเลียพราม
แต่เมื่อปรากฏเป็นข่าวแล้วกลายเป็นถูกออกหมายจับก็แน่นอนเราก็ต้อง เอามานำเสนอนะ
คือเราบอกได้เลยนะคะว่าถ้าตรวจสอบไปเนี่ยงานนี้มันอาจจะเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าย้ำตอนนี้ที่โดนแค่ว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือที่ไปโพสต์นะ
คลินิกด้วยค่ะ แม่ก็คือเพิ่งทำตาเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะตาเมย์คือทำครบ 3 เดือนแล้วส่วนตาพี่ใบเตยเนี่ยทำประมาณ 20 วันเองค่ะทุกคนเห็นไหม สวยมากดวงตาคือแบบ
ครับ
ว่ามีเงิน 6,000 ใช้เวลา 3เดือนกลายเป็น 15 ล้าน
ชัดแล้วก็หน้านางดูเด็กลงเลยค่ะทุกคน
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ใช่เท็จ
ทำหน้านิดเดียวเองนะคะทุกคนแต่มีคนมาให้กำลังใจเยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะพี่แมนพี่ใบเตยแล้วก็หมอ
เรื่องจริงแต่ก็นั่นแหละเอาจริงๆนะข้อหานี้ไม่ได้หนักเท่าไหร่
ใช่
แต่ที่ตำรวจตรวจสอบอยู่มันจะยิ่งกว่านั้นอีกอะค่ะ
ปรางค่ะ พวกเราทุกคนก็เป็นหุ้นส่วนธุรกิจด้วยกันค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาเจอกันแบบไม่ได้นัด
ไปเสียภาษีถูกต้องไหม
เส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับใคร
หมายค่ะตกใจมากๆ เห็นแบบนี้หนุ่มๆก็
เนี่ยแล้วถ้าไปพันถึง Forex 3D ด้วยเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็เห็น
ไม่น้อยหน้านะคะเตรียมทำหน้าเหมือนกันค่ะ
Forex 3D ไม่มีใครได้รับการประกันตัวเลยนะคะ
เรียกได้ว่าวันรวมตัวหุ้นส่วนวันรวมตัวดาว TikTok ก็ว่าได้ค่ะ
มีคนเดียวคุณพิงกี้ที่ได้ปล่อยตัวออกมา
หรือทั้งหมดจบที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้นะ
ทุกคน
ก็เป็นได้ก็เป็นได้เพราะเธอยืนยันที่เธอโพสต์ความจริง
ถูก
ไม่ใช่ความเท็จ
และไม่เคยหลอกใคร
พูดถึงคดี Forex